สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องโบว์ซาวด์ครับ มื้อนี้มาตั้งเวทีครับมีสถานที่ครับ นี่พ่อเจ้าภาพครับ <laughs> พ่อเรานำให้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับไหนน้ำเย็นนะ
<laughs> ครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
เอาสองคนนี่บ่
มาสองคนเนี่ยครับ
ป้าตัวมันคือธุรกิจครอบครัวแต่ว่า
ครับ <laughs> วันนี้เขาสิมาเบิ่งว่าตั้งเวทีผู้เดียวครับสิใช้เวลา ประมาณจักนาทีนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ มีคนพากย์จะนำ เอาพาไปเครื่องเสียงทางไหนครับ
เครื่องเสียงอะน้องหามาลูก
โอ้เพิ่นซื้อว่าไหนครับถ้าผมพูดกัน
ไอเป็นหมู่ลูกชายแหมจ้ะที่เพิ่นเฮ็ด อิหยังล่ะอยู่ร้านคอมอยู่ในเมืองอะแหมจ้ะ
ร้านคอม
จ้ะ พวกอันที่เขาเป็นอัน ดนตรีอยู่ในมหาลัยน่ะอิหยังเกาะโอ๊ยสาระ ถามก็ได้บอกบ่ถูก เพิ่นเอามา
ว่าโตครับมันเศร้าโตแล้ว
เออ เข้าตกแล้วมันว่า
ครับก็เนี่ยครับเดี๋ยวผมจัดการครับ ครับที่แรกเข้ากับกลางขาตีนเป็ดก่อนนะครับ คลิปนี้อาจสิยาวจังหน่อยครับ ไม่มีตัดต่อ มือกล่องคือมาผากน้ำเนี่ย มือกล่องรอบผม
มาเบิงค่ะ ทีนี้เรามาเบิงตอนนี้โบโบซ่ากำลังติดตั้งนะคะ ก็สิตั้งขาที่หนึ่งขาที่สอง ทีมงานโบโบซาวด์วันนี้นะคะ ใส่ขาตะเกียบ
เฮ้ยคีบก๋วยเตี๋ยวได้ปะ
ลองเบิงค่ะต้องลองเบิงว่าคีบได้บ่ อันนี้เวทีชุดใดคะนี่
คิดหน่อยครับผม
โอ้เวทีชุดน้อยบ่ค่ะ เวทีชุดน้อยเฮานะคะจักห้องคะนี่
4 เมตร
อ๋อเวทีชุดน้อย4 เมตร
4 เมตร 80
เวทีชุดเล็ก4 เมตร 80
ว่าสิตีไปประมาณ5 เมตร
สิตีไปประมาณ5 เมตรเนาะ ถ้าเราใส่บ่ขาบ่ครบนี่สิเป็นจั่งใดเนาะคะนี่ ฝนก็สิตกมาแล้วนะคะตอนนี้ โอเวอร์ซาวด์ของเราติดตั้ง บุคลากรหนึ่งท่านนะคะ ใส่ไปขาที่3ไม่อาจจะแผ่นค่ะนี่ โอ้แม่อาชีแผ่นเนาะค่ะ เรียบร้อยนะคะขาที่3ทำไม่ได้ดีอยู่ค่ะนี่ตอนนี้เพิ่ง5 นาทีเลยค่ะตั้งได้3ขาแล้ว
หาที่ละบาท
5 นาทีแล้วค่ะ อันนี้เราใส่จักโตค่ะนี่
ช่องละ7
อ๋อช่องละ7ตัว เพื่อความแน่นหนาเนาะค่ะ เริ่มแล้วนะคะตอนนี้โบโบซาวด์ กำลังเร่งมือแล้ว ตอนนี้ผ่านไป6นาทีแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่คานเรียบร้อย ใส่คานเรียบร้อยหนึ่งช่องค่ะ ผ่านไป7นาทีแล้วค่ะ แป๊บเดียว เวทีชุดน้อยติดตั้งหนึ่งท่าน ก็สิเหลือลงไม้อัดบ่ค่ะโบ
แล้วว่า10นาทีพอดี
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ใส่คานเรียบร้อย7นาที เอาเบิ่งกันว่าตอนนี้ติดตั้งจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ ประกาศตอนนี้โบกำลังย่างเช็คขา ตีนตะเกียบเท่อกันบ่ เกียงบ่ ตอนนี้กำลังยกไม้อัดลงมานะคะ ตอนนี้ ปื๊ด แบกผู้เดียวซ้ำเด้อค่ะนี่ไม้อัดก็ได้ โบโบซาว
จับใส่น้ำนะ
นำทีมโดยโบโบซาวนะคะ
ตูบใส่น้ำ
พี่โบตั้งตรงนี้ได้ไหม
มันมีขายเลย หรือเอาละ
ก็เลยสิหนีบมือผู้ซอยเด้อค่ะบัดนี้ แม่ก็เลยสิหนีบมือผู้ซอยเนาะค่ะเนาะ ถึงเช็คตรงไปค่ะ ตรงไป มันเบี้ยวมั้งค่ะเนี่ย เหลืออีก2แผ่นนะคะ ตอนนี้ใช้เวลาไปแล้ว10นาที เดี๋ยวนะคะ ดึงมาอีกข้างหน้า เรียบร้อยเหลือไม้อัดแผ่นสุดท้าย เรียบร้อยค่ะ เสร็จสมบูรณ์ไม้อัด ชุดเล็ก เวทีชุดเล็ก
โอเค เสร็จเรียบร้อย คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จากโบโบซาวด์ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ